ท่านผู้ชมที่นี่จะเป็น อ่าศาลไม่ใช่แม่ตะเคียนหรือแม่ย่านางเรือนะเดี๋ยวดูก่อน นี่ สวัสดีครับผมครับ อันนี้ก็คือแม่ทับทิมท่านผู้ชมนะครับสาธุสาธุ นะครับมาขอโชคขอลาภ เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะพาทุกคนมาขอโชคที่นี่เนาะ เดี๋ยวเดินดูข้างในก่อนท่านผู้ชมนะครับสาธุปังปังเฮงเฮงวันนี้มาขอโชคถึงวัดไร่แตงนะครับวัดไร่แตงทองท่านผู้ชม สาธุแม่สวัสดีครับแม่ อืม ขอโชคขอลาภกับแม่อุ้ยท่านผู้ชมดูแก้มดิเลขขึ้น ดูดิ เลขอะไรทุกคน อุ้ยฝุ่นเกาะแม่หมดเลยทุกคน สาธุสาธุแม่ โอ้โหสวยจังเลยแม่ นี่คือแม่ทับทิมนะทุกคนนะครับก็พาทุกคนมาขอโชคขอลาภนะเลขแรกที่เห็นก็คือตรงแก้มแม่เลยนะนี่ สามอะไรทุกคนลองตีมาแล้วกันเนาะ นะครับ หลายคนบอกว่ามาขอโชคอย่าเนี่ยอย่าชี้นำนะครับท่านผู้ชมส่องให้ดูแล้วกันแต่ชอบที่เป็นเลขสามขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วกันเนาะ สามเก้าหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชมเนาะ โอเคไหม เดี๋ยวลองส่องที่อื่นด้วยท่านผู้ชม ทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเสา เสาแม่น่าจะเป็นเสาบ้านเก่าท่านผู้ชมนะแล้วเขาแบบน่าจะมีอะไรสักอย่างเนาะเขาก็เลยมาเอาไว้ที่วัดกันท่านผู้ชมเนาะที่นี่นะแม่เนาะ นี่นะครับ อืมขอโชคขอลาภแม่ อุ้ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้นี่ นี่ ห้าเก้าหรือห้าสามไม่รู้ในใจกันนี่ เห็นไหม ห้าเก้าหรือห้าสาม อืม ส่องปุ๊บเห็นปั๊บเลยทุกคนนะครับห้าเก้าหรือห้าสามทุกคน ชัดเจนอยู่เนาะ สาธุวันนี้ลูกหลานก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะแม่เนาะ นะครับพามาทุกคนมาขอโชคขอลาภที่นี่นะแม่ ก็เห็นเลขไปฝาก ทางบ้านเนาะ เดี๋ยวลองส่องกันดูท่านผู้ชมว่าจะมีเลขตรงไหนบ้างนะครับ อืม ปังปังเฮงเฮงนะครับรวยๆนะครับก็ขอโชคขอลาภกับแม่เนาะเดี๋ยวถวายน้ำแม่นะ นะครับ เอาเอาน้ำออกให้ขวด เดี๋ยวถวายน้ำแม่ขวดหนึ่ง
อ๋อนี่
อืม
ขึ้นเขาพูดลงนี้ได้ทำให้ดู
อะไรอ่ะ ถวายแม่ก่อนนะ สาธุสาธุแม่วันนี้ลูกหลานคนส่องเลขเบาเอ้คนใหม่นะมาดูอองวันนี้มาสองคนกลับมาดูอองนะแม่เนาะมาขอโชคขอลาภกับแม่เนาะก็หวังว่าจะได้รับโชคนะครับวันนี้ผมเดินทางมาก็อาจจะค่ำหน่อยนะแม่นะเอาน้ำมาถวายแม่เด้อ ขอโชคขอลาภให้ลูกหลานถ้าได้โชคได้ลาภหรือลูกหลานจะเอา เอาของมาถวายแม่นะสาธุสาธุ ปังๆนะแม่เด้อสาธุสาธุขอให้ลูกเห็นเลขเด้อ
ข้างบนนี่มันมีด้วยนะ
นี่ออกมาตรงนี้ ดูที่หน้าแม่ เป็นเลขอะไร
ใช่
ดูแก้ม
สามสามศูนย์
สามศูนย์หรือสามเก้า
สามสามศูนย์หรือสามหนึ่งพี่
อืม สามศูนย์สามไม่รู้ว่าสามอะไรเนาะ
สามเก้าสามเก้าก็เหมือนนะ สามเก้าก็เหมือน
สามเก้าสี่เหรอ เลขสามมาชัดสุดเนาะ
สามหนึ่งสามเก้านะครับแล้วก็สามสี่ก็เหมือน
อืม แม่สวยมากเลยนะ จริงๆไม่รู้ว่าเขาปั้นปั้นรูปแม่สวยมากเลยทุกคน เนาะหน้าแม่สวยมากนะ เออ ปังๆนะแม่เนาะ มีเขย่าเซียมซีไหมออง นู่นเซียมซีอยู่นอกเราเขย่าไป
อืม ที่เขียว
เออไป เดี๋ยวเราจะเขย่าเซียมซีขอโชคขอลาภแม่หน่อยท่านผู้ชมวันนี้มาแล้วเนาะไหนๆก็มาแล้วเลยถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะเผื่อจะได้เป็นเป็นเลขเป็นโชคให้ทุกคนเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เดี๋ยวนะ
จะเห็นไหมเราจะถ่ายแบบนี้
แม่ แม่วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะก็ขอให้เลขที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันนี้ก็ขอเป็นเลขของวันที่สิบเจ็ด มกราปีหกเจ็ดนี้ขอให้ปังๆสามตัวเลยนะแม่เด้อสาธุ เลขแรกท่านผู้ชม เลขศูนย์นะครับ อู้ มาสามตัวเลยทีเดียวเอาเลยสามตัวท่านผู้ชม เมื่อกี้เราได้ศูนย์ไปแล้วใช่ไหม เลขศูนย์กลับมาอีก
เออศูนย์เก้าเจ็ดไง
ศูนย์เก้าเจ็ดเลย
เออได้ศูนย์เก้าเจ็ด
เนาะเอาตรงนี้เลยท่านผู้ชมศูนย์เก้าเจ็ดนะทุกคนนะ ปังๆนะทุกคนนะสาธุสาธุขอให้เลขนี้เป็นเลขนำโชคให้กับลูกหลานไปอย่างโชคเอ่อเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะแม่เนาะปังๆนะแม่นะสาธุสาธุปังๆเฮงๆรวยๆนะครับ อุ้ยอ่องทำไมตรงนี้เป็นรอยเหมือนเลขอะ มาดูดิ เนี่ย เหมือนแปดสาม
แปดสาม ฮะ
เหมือนแปดสามเหมือนไหม
อืม
เนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่มันแปดสามเลยนะ วงกลมๆแปดสามเลย อุ้ยได้อยู่นะทุกคน เนี่ยอันนี้ขึ้นมาอันนี้อยู่อยู่หน้าศาลแม่เลยนะทุกคนนะแปดสามเอาสิผมว่าเลขชัดอยู่นะ ถ้าทุกคนแบบว่าไม่เอาเลขอื่นเลยนะก็เอาตัวนี้เพราะว่าเมื่อกี้ตรงหน้าแม่เนี่ยมีเลขสามขึ้นอยู่ตัวหนึ่งถ้ามองเผินๆตอนเนี้ยที่หน้าแก้มแม่เนี่ยเป็นเป็นเลขสามแปดอยู่ทุกคน เนี่ยเฮ้ยอองตัวนี้เป็นสามแปดว่ะดูดิเนี่ย อ่ะมองมุมนี้มองมุมนี้เป็นสามแปดเลยที่แก้มแม่เห็นปะ
อืม
สามแปดเลยทุกคน นะสามแปดแสดงว่าแม่ยังย้ำให้ผมอีกนะทุกคนแม่ยังให้เลขนี้อยู่นี่
สาม
แปดแปดสามตัวล่างเป็นแปดสาม นี่ แปดสามชัดเจน เห็นไหม
ใช่
โอเคท่านผู้ชมนะ โอเคเลยผมเอาแค่นี้เลยท่านผู้ชมปังๆเลยเฮงๆ เนาะแค่นี้เลยทุกคนร่ำรวยร่ำรวยกัน นะเดี๋ยวสรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ผมอยู่ที่วัดไร่แตงทองนะครับวันนี้มาขอโชคที่หลวงปู่หลิวแล้วพอดีเจอตรงนี้เป็นศาลแม่ทับทิมท่านผู้ชมเนาะเป็นศาลของอ่าเขาที่เป็นเสาเสาไม้โบราณหรือเปล่าอันนี้นะเป็นเสาบ้านไม้โบราณท่านผู้ชมอยู่ด้านในเมื่อกี้เนาะต้องบอกว่าเมื่อกี้เห็นเลขท่านผู้ชมอยู่ตรงแก้มแม่ตอนแรกมองไปตอนแรกเหมือนเก้าสี่เก้าสาม เก้าใช่ไหมสามสามเก้าสามสี่ประมาณนี้แต่ว่าพอมามองอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมอีกมุมหนึ่งเนาะเป็นสามแปด เนาะแล้วก็แม่ก็ย้ำให้ตรงนี้อีกด้านล่างนะครับเป็นรอยเหมือนดำๆวางไว้อยู่ท่านผู้ชมเป็นเลขแปดสามอีกเนาะส่วนตรงเลข เอ็ม ซี เมื่อกี้นะ ศูนย์เก้าเจ็ดท่านผู้ชมศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้าได้เพราะเมื่อกี้ตอนแรกผมเสี่ยงเซียมซีตอนแรกเนี่ยมันขึ้นเป็นเลขศูนย์ก่อน เนาะแล้วนี้มันก็หล่นลงมาซ้ำอีก ก็เป็นสามตัว อืมนะครับ อ่าเราเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราได้เลขประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราคนส่องเลขแบบเอื้อใหม่แล้วก็มาดูอองด้วยแล้วอย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราอาจจะไปที่ไหนกันอีกท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอของพวกเราเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งหมดทั้งสามช่องด้วยเหล่านี้ลาท่านผู้ชมก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ